หลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็นเหมือนโอกาสหรือว่าช่องทางที่จะทำให้นักธุรกิจเจ้าของกิจการผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงจากหลายๆภาคส่วนหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะคะ ได้มีโอกาสทำความรู้จักกัน แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานร่วมกัน การเข้ามาเรียนในหลักสูตรหลักสูตรนี้เนี่ยเราเข้ามาเรียนด้วยเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือต้องการที่จะทำให้เกิดสัมมาชีพที่ยั่งยืนในพื้นที่นะคะ สิ่งที่ได้จากการมาเรียนก็แน่นอนค่ะเราได้เพื่อนค่ะ บางที connection มันอาจจะมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คำว่าเพื่อนเนี่ยคือเราต้องการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราเหมือนได้เพื่อนที่จะมาร่วมอุดมการณ์ร่วมกันทำงาน เพื่อที่จะพัฒนาชุมชนแล้วก็สังคมรอบด้านให้มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนำไปสู่ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนในชุมชนนั่นเองนะคะ กอยคิดว่า ความเข้าใจในวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของหลักสูตรของผู้ที่มาเรียนค่ะ ผู้ที่เข้ามาเรียนจะต้องมีความเข้าใจว่าเราเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนให้กับสังคมนะคะ ก็ถูกสอนมาว่าผู้นำที่ดีก็จะต้องเป็นผู้ตามที่ดีก่อน รวมถึงเป็นผู้ฟังที่ดี คือรับฟังความคิดเห็นของคนรอบด้านไม่ได้เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกๆคนที่ทำงานร่วมกับเรา หรือว่า มีผลกับงานของเรามากๆ อย่างเช่นถ้าเราทำงานร่วมกับคนในชุมชน คนที่เราจะต้องรับฟังเขามากที่สุดก็คือคนในชุมชน สิ่งที่เขาเจอคืออะไร สิ่งที่เขาขาดคืออะไร และสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะคะคืออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้แก้ไขได้อย่างถูกต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หลักสูตรนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการสร้างสัมมาชีพที่ยั่งยืนให้กับชุมชนแล้วก็สังคม รายได้จะต้องมีมากกว่ารายจ่าย และแน่นอนว่าเราจะต้องไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม นั่นหมายถึงว่าหลักสูตรนี้ไม่ได้เพียงแค่ต้องการที่จะส่งเสริมให้เกิดสัมมาชีพที่มันยั่งยืนเพียงเท่านั้น แต่มันหมายถึงว่าเรากำลังจะช่วยกันในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในสภาวะปัจจุบันด้วย ซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแม้แต่สภาพอากาศที่มันแปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นกอยว่าเนี่ยแหละค่ะคือจุดเด่นของหลักสูตร แล้วก็เป็นหลักสูตรที่ คนที่มีเป้าหมายเดียวกันนะคะมารวมตัวกัน และถ้าเราสามารถที่จะ ทำงานร่วมกันได้ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ก่อให้เกิดสัมมาชีพที่ยั่งยืนในทุกๆพื้นที่ค่ะ